ความอยากพอเวลามันเป็นความอยากมันก็เกิดความทุกข์ร้อนใจว่าทำไมยากจังเลยที่จะต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจเราต้องรู้จักกลับมาพิจารณาใจตัวเราเองว่าเฮ้ยเรารู้ด้วยเราศรัทธาแต่เขายังไม่ศรัทธาไงเขาจึงไม่รู้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราอย่าไปคิดว่ามันยากเกินไปเราแค่สร้างเหตุ เมื่อวันนี้เราสร้างเหตุเดี๋ยววันหนึ่งผลจะเกิดขึ้นเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือสร้างเหตุด้วยการให้ความรู้ให้ปัญญาเดี๋ยววันหนึ่งผลจะเกิดขึ้นเอง อาจารย์สร้างเหตุในการสอนธรรมะให้คนตื่นรู้ตื่นตัวตื่นธรรมอาจารย์ไม่เคยไปคาดหวังว่าเขาต้องรู้อย่างนั้นเขาต้องได้อย่างนี้เขาต้องเป็นไปตามความพอใจหรือความปรารถนาของเราไม่เลยอาจารย์แค่สร้างเหตุอาจารย์พูดทุกอย่างไปตามความเป็นจริงส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องอินทรีย์บารมีเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นความเข้าใจของเขา ถ้าเรามีตัวมีตนเราก็ต้องรู้สึกว่าอยาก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 เขาอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ ความอยากนำมาซึ่งความทุกข์ใจ แต่ความเราใช้คำว่าฉันทะ ฉันทะคือพอใจ พอใจว่าเขาจะรู้ก็ได้พอใจว่าเขาจะไม่รู้ก็ได้ ให้ใช้ความพอใจเป็นมูลเหตุ เพราะฉะนั้นต่อให้เขาไม่รู้โอเคเรายอมรับตามความเป็นจริงว่าเขายังไม่อยากรู้ในเวลานี้ แล้วก็ เราอธิบายแล้วอ่ะถ้าเขารู้เราก็ยอมรับในมูลเหตุของเขาว่านี่คืออินทรีย์บารมีของเขาในการที่เขาจะสามารถรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน อย่างเงี้ย
อืมขอบคุณค่ะอาจารย์แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูจะสอบถามอาจารย์นิดนึงอะค่ะคือว่า หลังๆมานี้หนูจะแบบตอนเย็นๆก็จะนั่งสมาธิทุกๆวันยกเว้นวันหยุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้คือเวลาหนูนั่งสมาธิอะหนูชอบแบบบังคับลมหนูเข้าใจที่อาจารย์พูดนะคะพยายามอย่าบังคับลมอะไรเงี้ย
อืม
คือหนูอะ หนูคิดได้ตลอดแต่เวลานั่งจริงๆอะมันชอบบังคับลมแบบหายใจ ยาวเกินแล้วก็เอ้ยหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวยาวผิดปกติอะค่ะแล้วมันทำให้เราแบบ รู้สึกเหนื่อยๆอะไรเงี้ยคือมันมีวิธีแก้แบบถูกต้องไหมคะ
วิธีแก้คือเราต้องฝึกรู้ลมธรรมดาธรรมดา อย่าไปบังคับว่าต้องยาวตลอดเพราะเราไปบังคับ มาว่าต้องยาวตลอดมันก็เลยหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวเราต้องฝึกหายใจแบบปกติ คือเรารู้สึกว่าเหนื่อยก็ปรับลมหายใจ แค่นั้นเอง
หนูรู้ตัว
รู้มันเฉย
ค่ะหนูรู้ตัวตลอดว่าเอออันนี้เป็นการบังคับลมนะเพราะว่ามันรู้สึกไม่ปกติแต่มันก็จะพยายามทำให้มันปกติแต่มันก็รู้สึกแบบเอ๊ะมันยังไม่ปกติอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องการปฏิบัติเนี่ยค่ะอาจารย์ มีพระอาจารย์หรือหลวงปู่ท่านไหนที่แบบแนะนำให้ไปฟังเพิ่มเติมไหมคะคือว่าคือภาวนาหนูคิดว่าหนูน่าจะแบบได้แค่สมถะแต่มันไม่ถึงวิปัสสนาอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชก็ได้หลวงพ่ออินทวายก็ได้
อ๋อ
หลวงพ่อกันหาก็ได้
ค่ะ
เยอะอะพระอาจารย์ต้นก็สอนวิปัสสนาดี คือวิปัสสนาเนี่ย เราต้องทำฐานสมถะก่อน
ค่ะ
ทำฐานสมถะเวลาทำฐานสมถะเสร็จแล้วเราก็ออกด้านปัญญาก็พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
เวลาเราออกวิปัสสนาเนี่ยคือสมมุติเรานั่งสมาธิอยู่อาการเดียวกับการนั่งสมาธิเลย
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มพิจารณาปัญญา พิจารณาปัญญาพิจารณายังไงเช่น ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของที่มีความเสื่อมสลายแตกทำลายลองดูผมเราสิ ผมเราจากเส้นดำๆปัจจุบันนี้กลายเป็นผมงอกแล้วก็หลุดร่วงโรยไปอ้าวผมไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นอยู่กับหนังศีรษะไปได้ตลอดเวลานี่หว่า แสดงว่ามันมีความเสื่อมมีความหลุดลุ่ยมีความขาดวันนี้ผิวพรรณเรากำลังเต่งตึงแต่เราหันไปดูคนอายุ90 80อ้าวทำไมผิวเขาเหี่ยวย่นแสดงว่าวันหนึ่งเราก็มีผิวพรรณเหี่ยวย่นอ้าวแสดงว่าผิวที่เราพยายามเฝ้าประคับประคองผิวที่พยายามที่จะเอาครีมทาโลชั่นทากันแสดงว่ามันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นเอาความเต่งตึงนี้อยู่ในปัจจุบันขณะได้เลยก็แสดงว่าผิวหนังนี้ก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอ้าวความเสื่อมนี้แสดงว่ามีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่แสดงว่ามันกำลังเดินสู่ความเสื่อมด้วยการเหี่ยวย่นสุดท้ายเราจะเดินสู่ความเน่าเฟะสุดท้ายเราจะเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายจนไม่เหลือแม้แต่ความเป็นเราแต่เรากลับยึดมั่นถือมั่นในทุกอย่างทุกอย่างทุกสิ่งว่าเป็นตัวตนของเรานั่นก็ของเรานี่ก็ของเราผิวนี่ก็ของเราจมูกก็ของเราตาก็ของเราลิ้นกายใจนี่ก็ของเรามันกลายเป็นของเราทั้งหมดเลยสุดท้ายเราก็จะมาทุกข์ทุกข์เพราะว่ามันเป็นตัวเป็นตนของเราทุกข์เพราะว่านี่คือตัวตนของฉันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเขามีตัวมีตนเราก็จะนำมาซึ่งความทุกข์ใจเนี่ยพิจารณาปัญญาแบบนี้ว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเอาซากศพมาพิจารณาก็ได้พิจารณาตั้งแต่สวยๆไล่ลงไปจนเหี่ยวแก่ไล่ลงไปจนนำไปสู่ความตายไล่ลงไปถึงขึ้นอืดไล่ลงไปถึงฟันหลุดเล่าจะไปถึงหนัง เฟะหนังดำ หนอนชัยน้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายน้ำขี้น้ำเยี่ยวไหลแตกกระจายออกมา แล้วค่อยๆเหลือแต่หนังกระดูกติดเนื้อเอ็นเนื้อเอ็นติดกระดูกเหลือแต่กระดูกแล้วก็เหลือแต่กระดูกกระจัดกระจายไปหัวไปทางแขนไปทางขาไปทางตาไปทางแล้วก็เริ่มเห็นจนกระดูกเนี่ยมันละลายหายลงไปเป็นธาตุไปในดินเป็นธาตุไปในน้ำเป็นธาตุไปในอากาศไม่เหลือเลยความเป็นเรา เราเอารูปถ่ายมาตัวเองตัวเอารูปถ่ายตัวเองมาเทียบดูกับซากผุยผงแยกออกไหมว่าผงใครเป็นผงใครก็แยกไม่ออกเพราะมันไม่เหลือความเป็นตัวเป็นตนของเราเนี่ยพิจารณาแบบนี้แล้วอ้าวแล้วทำไมไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนทำไมไปยึดผลว่าหน้าฉันเป็นแบบนี้จมูกฉันเป็นแบบนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจฉันเป็นแบบนี้ผิวพรรณฉันเป็นแบบนี้เสื้อผ้าหน้าผมฉันเป็นแบบนี้ไปยึดมั่นถือมั่นเอาแบบนี้มาเป็นทำไมเพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่เหลือความเป็นตัวเป็นตนของเรา เรามีความทุกข์แบบนี้ก็เพราะว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของเราจึงนำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจอยู่ในปัจจุบันเนี่ยวิปัสสนาหรือปัญญาที่เราต้องพิจารณาให้แยบคายในปัจจุบันขณะ
อืมค่ะแล้วก็หนูขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะคือว่าหนูอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> มันจะยาวไปละแล้วก็ ตั้งแต่หนูรู้จักอาจารย์มาเมื่อก่อนนะคะคือคนแถวบ้านหนูตอนแรกอาจารย์หรือว่าคนไทยหลายๆคนก็บอกว่าคนไทยนี่งมงายหรือเชื่อเรื่องหมอดูไสยศาสตร์อะไรอย่างนี้เยอะแล้วซึ่งคนแถวบ้านหนูอะค่ะที่พม่า แต่ที่อื่นหนูไม่รู้นะคะแถวบ้านหนูอ่ะจะงมงายมากแล้วก็ความเชื่อผิดๆเยอะมากอะค่ะอาจารย์แต่ตั้งแต่หนูรู้จักอาจารย์มานี่คือแบบโอ้ใช้ชีวิตง่ายมากแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยที่พม่าถ้ามีแบบนี้หนูจะดีใจมากเลยค่ะ
อืม สาธุ สาธุอนุโมทนาด้วยจ้า
ขอบคุณขอบพระคุณมากๆค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ประเด็นคือจำไม่ได้ใครเป็นใคร
สวัสดีครับอาจารย์ได้ยินไหมครับ
สวัสดีจ้า
ผมอยากถาม ผมนะครับตั้งแต่เด็กเนี่ยเกิดมาเนี่ยใน ผมได้เรียนรู้ศาสนาพุทธจากอาจารย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ศาสนาพุทธผมเนี่ยครับเป็นคนที่ชอบเรียนรู้และทีนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากไปเรียนรู้ ศาสนาคริสต์อีก คือไม่ใช่ว่าไปเรียนรู้แบบ เชื่อพระเจ้าอะไรอย่างนี้นะครับอยากไปเรียนรู้แบบ ที่พึ่งทางใจคำพูดที่พระเจ้าพูดไว้อะไรเงี้ยครับที่พึ่งทางใจของทางศาสนาคริสต์นะครับอาจารย์เข้าใจไหมครับ
อืม
อยากไปเรียนรู้เพิ่มเติมในศาสนาคริสต์ด้วยความที่อาจารย์ก็เป็นคนที่เคยศึกษาศาสนาคริสต์มาผมก็เลยอยากถามว่ามันได้ไหมศาสนาพุทธเนี่ยผมได้แล้วแต่ผมอยาก เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะครับอยากไปเรียนรู้ศาสนาคริสต์อีกว่า ศาสนาคริสต์เนี่ยมันมีอะไรยังไงแบบแต่ผมไม่เชื่อในพระเจ้าอยู่แล้วแต่ผมอยากไปเรียนรู้แบบพวกแบบคำสอนอะไรเงี้ยครับแบบพุทธศาสนาอะไรเงี้ยครับที่พึ่งทางใจ อะไรเงี้ยคำสอนที่พึ่งทางใจอะไรเงี้ยครับว่ามัน ได้ไหม อะไรหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้เราบอกว่าเราเรียนรู้ศาสนาพุทธเข้าใจแล้วใช่ปะ
ครับ
แต่เรายังอยากจะศึกษาศาสนาอื่นแปลว่าเรายังไม่ได้เข้าใจศาสนาพุทธดีจริงๆถ้าเราเข้าใจหลักศาสนาพุทธดีจริงๆแล้วเราจะไม่อยากศึกษาศาสนาไหนอีกเลย
อืม
ถ้าเราบอกว่าคำว่าที่พึ่ง ที่พึ่งนั้นต้องเป็นที่พึ่งอันเกษม ไม่ใช่ที่พึ่งที่พึ่งไปเรื่อยแล้วหาอันเกษมไม่ได้
ครับ
เราพึ่งทุกอย่างได้ คนทุกคนในโลกเนี่ยมีที่พึ่งของตัวเองหมดบางคนก็พึ่งต้นไม้บางคนก็พึ่งบุคคล บางคนก็พึ่งตนพึ่งธรรมบางคนก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา แต่คำถามคือที่พึ่งอะไรเป็นที่พึ่งอันเกษม พระองค์บอกว่าที่พึ่งอันเกษมคือพึ่งตนและพึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้านี้เรียกว่าที่พึ่งอันเกษม ดังนั้น ในฐานะที่เราบอกว่าเราปรึกษาอาจารย์เพราะอาจารย์เคยเชื่อเรื่องพระเจ้ามาก่อนอาจารย์ก็บอกเลยว่าถ้าเมื่อวันหนึ่งถ้าเราเข้าใจอย่างที่เราเข้าใจจริงๆว่าหลักศาสนาพุทธที่เราเข้าใจแล้วบอกว่าเราเข้าใจดีแล้วจริงแล้ว เราจะไม่มีทางผันแปรแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปศาสนาอื่นเพราะว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ประกอบด้วยหลักการและเหตุผลอย่างชัดเจนแล้ว เราจะไม่ไปวิ่งหาหลักศาสนาอื่นอีกเลยถ้าเราบอกว่าเรามาปรึกษาอาจารย์เพราะอาจารย์เป็นคนที่เคยนับถือพระเจ้ามาก่อน
ครับ
เรายิ่งต้องสงสัยเราต้องเอ๊ะได้แล้วว่าเอ้ย ถ้าอาจารย์เคยคนนับถือพระเจ้ามาก่อนแต่ปัจจุบันอาจารย์ถือศาสนาพุทธแสดงว่าพุทธ เป็นหลักศาสนาที่เป็นเหตุผลมากกว่าศาสนาที่เชื่อในพระเจ้าอาจารย์ถึงตัดสินใจยืนหยัดอยู่บนหลักการและเหตุผลของศาสนาพุทธในปัจจุบันไม่หวนกลับไปเชื่อในพระเจ้าอีกเลย
อืม ไม่ครับผมเนี่ยไม่เชื่อในพระเจ้าอยู่แล้วแต่ผมอยากไปเรียนรู้แบบคำแบบคำสอนที่แบบมีอะไรดีๆไหมอะไรเงี้ยเพราะผมเป็นคนที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมอะครับอะไรอย่างนี้
เรียนรู้ศาสนาเรียนรู้ศาสนาพุทธหมดแล้วหรือยัง
ศาสนา ก็เรียนรู้เกือบ อืม ก็ยังไม่ได้แน่ใจว่าแบบยังไม่ได้คมเหมือนอาจารย์มากแต่ก็
เออแสดงว่าเรายังเรียนรู้ไม่จบใช่ไหมล่ะในเมื่อเรายังเรียนรู้ไม่จบทั้งชีวิตนี้ตั้งแต่วันเกิดจนวันตายอย่างที่เราบอกว่า
เรียนเรียน
เรียนรู้หมดแล้วหรือเกือบจะรู้หมดแล้วอย่างเงี้ยคำถามคือเราได้ความเป็นอริยบุคคล สักระดับหนึ่งแล้วหรือยัง ได้ความเป็นโสดาบันหรือยังได้ความเป็นสกทาคามีหรือยังได้ความเป็นอนาคามีหรือยังได้ความเป็นอรหันต์หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ก็แปลว่า ยังไม่ได้เลย ก็แสดงว่าศาสนาพุทธยังไม่เข้าถึงกระแสเราจริงๆ ดังนั้นเราบอกว่าเราจะไปศึกษาศาสนาอื่นแล้ว
อืม
คนที่ศึกษาศาสนาพุทธอย่างถ่องแท้แล้วถ้าบอกว่าตัวเองรู้ยิงอย่างชัดเจนแล้วจะถึงขั้นจะไปศึกษาศาสนาอื่นอย่างน้อยต้องได้โสดาบัน คำถามคือได้โสดาบันแล้วหรือยัง
อืมยังเลยครับผมยังล้าแบบพวกความอยากอะไรยังไม่ได้
นั่นน่ะสิ นั่นไงถ้ายังละไม่ได้แล้ว เราจะตายก่อนโดยที่เรายังไม่ได้ความเป็นอริยบุคคลแต่เสียเวลาไปศึกษาหลักศาสนาอื่นอย่างนั้นเหรอ ถ้าโดยความเป็นจริงตามหลักเอาหลักเหตุผลบนโลกนี้เลยเราจะยอมเสียเวลาสมมุติว่าอีก7 วันเราจะตาย แต่มีวิธีในการเรียนรู้ที่ทำให้เราพ้นจากความตายในครั้งนี้ได้ เราคิดว่า เราจะเรียนรู้การพ้นความตายในครั้งนี้หรือเราจะไปเสียเวลาเรียนรู้ทั้งที่รู้อยู่ว่าเออมันอาจจะไม่พ้นความตายก็ได้แต่อันเนี้ยชัดเจนมากว่าพ้นความตายได้แน่นอนใน7 วัน เราจะเสียเวลาไปเรียนรู้อย่างอื่นไหม
ก็ไม่แล้วเพราะมันเป็นที่สุดของการเรียนรู้แล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเรารู้ว่าอันเนี้ยเป็นที่สุดในการเรียนรู้ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปศึกษาหาความรู้ในหลักการและเหตุผลอื่นอีกเลยเพราะหลักการและเหตุผลและความคำสอนที่ดีที่คมที่สุดก็อยู่ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหมดแล้ว ความพ้นทุกข์ทั้งหมดการใช้ชีวิตในโลกการทำหน้าที่ต่อกันและกันการครองเรือนการเสพกามอย่างมีสติสัมปชัญญะด้วยการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นการหาเลี้ยงชีวิตตนด้วยสัมมาอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทุกอย่างมีพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ในหลักการเหตุผลของหลักคำสอนของพุทธศาสนาครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว จึงไม่มีความจำเป็นที่จะเรียนรู้ที่อื่นให้เรียนรู้ที่นี่ตรงนี้เดี๋ยวนี้นี่แหละคำสอนพระพุทธเจ้า
ครับ
น่าจะเรียนรู้เท่าไหร่ก็ไม่จบหรอกทั้งชีวิตเนี่ยคำสอนพระพุทธเจ้าเรียนยันตายก็เรียนไม่หมด
ครับ
อย่าไปเสียเวลาเลย
แล้ว ผมอยากถามเรื่องนิวรณ์ห้าผมน่าจะเป็นนิวรณ์ห้านะแบบชอบ บางครั้งก็ลังเลมีบ้างอะครับก็เลยแบบเป็นคนผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้แล้วก็ชอบตั้งคำถามคิดมากอะไรเงี้ยครับว่า
ไม่ใช่
เออทำไมอย่างนี้เป็นอย่างนี้
เราเข้าใจผิด คือคำว่าวิจิกิจฉาของเราเราเอาวิจิกิจฉาตรงไหน วิจิกิจฉาในสมาธิหรือวิจิกิจฉาคือสงสัยในโลกนี้
ตรง
เราวิจิกิจฉาตัวไหน
สงสัยในชอบสงสัยในคำสอนที่แบบไม่ใช่คำสอนอริยสัจสี่อะไรพวกเนี้ยคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเออความจริงเราต้องยอมรับนะอะไรแบบเหมือนปรัชญาครับชอบสงสัยอะไรพวกนี้
ไอ้สงสัยแบบนั้นเนี่ยมันเป็นความสงสัยที่เกิดขึ้นกับทุกคนที่เกิดขึ้น ความลังเลสงสัยตัวเนี้ยจะตัดออกได้เราต้องได้ความเป็นโสดาบัน ถ้าเรายังไม่ถึงกระแสของพระโสดาบันยังไงก็สงสัยในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
อืม
แต่เมื่อได้กระแสคือปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆมันจะสิ้นสงสัยโดยกระแสแห่งธรรม อย่างสมมุติว่า อาจารย์พูดว่าอาจารย์ปวดท้องแบบบิดบิด มันปวดแบบบิดบิดปวดแบบจุกจุก เราสงสัยไหมปวดแบบไหน
ก็ไม่
สงสัยไหม
ไม่นะครับ
มันต้องสงสัยสิเราต้องสงสัยว่าปวดยังไงวะ
ก็ ใช่ใช่
ถ้าอาจารย์กำลังคุยกับเราอยู่อ่ะอาจารย์กำลังคุยกับเราอยู่เงี้ยมึงกูปวดแบบกูปวดท้องแบบบิดบิดว่ะ
อ๋อ
วิเคราะห์อาการให้กูหน่อยดิปวดบิดบิดเป็นยังไงวะบิดบิดยังไงบิดขนาดไหนกูไม่เข้าใจคำว่าบิดถ้าเราไม่เคยปวดมาก่อนเราจะสงสัยถูกต้องว่าบิดแบบไหน
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ถูกต้องว่าเนี่ยลักษณะอาการของความลังเลสงสัยที่มันเกิดขึ้นทุกคนจะมีอาการสงสัยแบบนี้หมดแต่ปรากฏวันหนึ่งเราปวดเอง แล้วเราบอกว่าแล้วอาจารย์ถามว่าปวดท้องเหรอใช่ปวดท้องแบบไหนกูปวดแบบบิดบิดอ่ะรู้ยังว่าปวดบิดเป็นแบบไหน
อืม
รู้แล้วถ้ารู้แล้วจะสงสัยไหมว่าปวดบิดเป็นแบบไหนถ้าครั้งหน้ามีคนบอกว่าปวดแบบบิดบิดเอออ่ะโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวใช้วิธีนี้นะ เรารู้ไหม
ไม่รู้แล้วครับ
แล้วจะสงสัยอีกต่อไปไหม
ไม่นะครับ
ไม่สงสัยเพราะว่าอะไรประจักษ์ชัดเจนกับตัวเองแล้วถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
นี่แหละเรียกว่าอาการสิ้นสงสัยมันต้องรู้ได้เฉพาะตนเอง
บาง อืม บางครั้งผมก็สงสัยจนเป็นทุกข์อะครับสงสัยจนนั่งแบบเครียดอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้จะคิดมากไปทำไม
การสงสัยที่เป็นทุกข์เพราะเราพยายามจะไปขวนขวาย ไอ้ว่ามันต้องรู้ ซึ่งความเป็นจริงเราก็รู้ไปตามอัตภาพ วันนี้ได้คำตอบ ก็เก็บไว้ วันหน้าสงสัยอีกยังไม่ได้คำตอบก็หาคำตอบไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องไปกังวลกับมันว่าต้องรู้เดี๋ยวนี้ต้องได้เดี๋ยวนี้ ต่อให้รู้ตำราจนหมดแต่ไม่ฝึกปฏิบัติมันก็จะยังสงสัยอยู่อย่างนั้นแหละเพราะอะไรเพราะมันยังไม่เห็นได้เฉพาะตนเอง มันยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยการละตัวตนที่แท้จริงมันต้องละยังไง การไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนจริงๆมันต้องเป็นยังไง เนี่ยถ้ามันยังไม่ได้เห็นด้วยตนเองต่อให้รู้ตำราจนเต็มหลักเต็มฐานขนาดไหนมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงอธิบายธรรมะได้เป็นฉากๆขนาดไหนแต่ไม่ได้ปฏิบัติจนเข้าถึงหลักเกณฑ์หลักการด้วยตนเองก็ไม่สามารถที่จะสิ้นสงสัยในเรื่องนั้นๆได้เพราะฉะนั้น รู้สงสัยไม่ได้ผิดอะไรเลยหน้าที่เราคือเรียนรู้ไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะสิ้นสงสัยได้เอง
อ๋อก็คือลงมือปฏิบัติไปเลยไม่ต้องแบบไปยึดในความลังเลสงสัยลงมือปฏิบัติไปเลยใช่ไหมครับไม่ใช่
ถูกต้อง ใช่ลงมือปฏิบัติไปเลยเหมือนเราสงสัย ว่ากระบวนการในการซักผ้าเขาซักผ้ากันเนี่ยมันซักผ้ายังไงวะ เราก็จะสงสัยอย่างนั้นถ้าเราไม่ลงไปซักก็ยืนดูไปมันจะยากขนาดไหนวะ เขาซักกันเขาว่าเหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยยังไงวะไม่มันดูมันง่ายแต่ไม่เห็นจะเหนื่อยเลยปรากฏลงไปทำจริงโอ้โหทั้งคราบสกปรกฝังแน่นทั้งคราบลึกซักไปเท่าไหร่ก็ไม่ออกผงซักฟอกก็ไม่ดี ซักไปซักมาปรากฏว่าไม่โอเค อย่างเงี้ย ไม่สะอาด
อ๋อ
สุดท้ายเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเมื่อเราลงมือปฏิบัติ เลิกสงสัยเลยไหมอ๋อเข้าใจแล้วเขาเหนื่อยเขาบ่นเหนื่อยเพราะอะไร สิ้นสงสัยไหมก็สิ้นสงสัยแล้วเพราะลงมาทำเองแล้วก็จะรับรู้ได้
อืม อาจารย์ครับบางทีเนี่ยผมน่าจะแบบคิดว่าตัวเองอ่ะไม่มีสติเพราะบางครั้งสงสัยเนี่ย แบบไหลไปความคิดเลยอะคือไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังคิดอะครับบางครั้งก็มีแบบนี้
ถ้าสงสัยก็ต้องฝึกปฏิบัติ ถ้าว่าเราไม่มีสติก็ต้องฝึกให้ตัวเองมีสติด้วยการเอาสติมาอยู่กับปัจจุบันจดจ่ออยู่กับ อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเช่นจดจ่อกับพุทโธจดจ่อกับลมหายใจ จดจ่อกับ อิริยาบถการเคลื่อนไหวของร่างกายก็จดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้มันต้องฝึกอะ ถ้าเราอยากมีสติก็ต้องฝึกมีสติอยากได้เงินก็ต้องฝึกไปทำงาน ไปเริ่มต้นฝึกทำงานทำงานไปเรื่อยจนเกิดความเคยชินก็ได้เงินเดือน แค่นี้เลยมันต้องฝึกอะ
อาจารย์ครับแล้ว อยากถามอยากเรียนรู้เจาะลึกเข้าไปคือไอ้ความลังเลสงสัยนี่เกิดจากความปรุงแต่งหรือยังไงครับ
แน่นอนอยู่แล้วก็เพราะเราปรุงแต่ง
เกิดจากอวิชชา
ก็เกิดจากวิชาทุกอย่างเกิดจากอวิชชา
อืม อ๋อครับผม เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วตอนแรกผมสงสัยแล้วผมอยากไปเรียนรู้ศาสนาอื่นอีกศาสนาพุทธมันเรียนรู้แล้วแต่น่าจะไอ้นี่แหละครับผมเพราะผมไม่ปฏิบัติไงผมก็เลยไม่ได้แบบ มีความสุขอะไรแบบผมก็เลยวิ่งไปหาศาสนาอื่นเพราะ
อืม
ผมแค่รู้อะครับแต่ผมไม่ปฏิบัติผมรู้ตัวแล้วครับไอ้นี่คือ
อืม ฝึกปฏิบัติซะดีแล้ว
ก็ขอบคุณอาจารย์มากครับแต่ก่อนผมไม่รู้จักศาสนาพุทธหรอกครับผมมารู้จักเพราะ อาจารย์นี่แหละครับผมก็เลยขอบคุณอาจารย์มากนี่นะครับที่ชี้ทางแห่งความจริง
อืม
นะครับ
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะอนุโมทนาจ้ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ ครับผม
สวัสดีจ้ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
จ้า
อาจารย์คะอาจารย์ได้ยินหนูไหมคะ
จ้า
อาจารย์คะ หนู หนูหนูเคยพบอาจารย์สองครั้งนะคะที่เพชรบุรีกับที่ราชบุรีอะค่ะ ไม่ทราบว่าอาจารย์จำได้หรือเปล่าที่หนูอยู่สมุทรสงครามแม่กลองอะค่ะอาจารย์
อืม อืม
อาจารย์คะหนูรบกวนสอบถาม นิดนึงค่ะเรื่อง ขั้นตอนการนั่งสมาธิอะค่ะอาจารย์มันจะต้องเริ่มลำดับด้วยอะไรคะอาจารย์เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยที่หนูสวดมนต์ใช่ไหมคะ หนูก็จะสวดนะโมตัสสะแล้วก็อิติปิโส แล้วก็มหากาพาหุงแล้วขั้นตอนถ้าที่เราจะเริ่ม นั่งสมาธิอะค่ะเราจะต้องกล่าวว่ายังไงคะอาจารย์
ไม่มีขั้นตอนอะไรนั่งก็คือนั่ง การเจริญสติไม่มีขั้นตอนก็เจริญได้เลย เหมือนเรากินข้าวอ่ะไม่ต้องมานั่งอะไรเยอะแยะก็กินก็คือกินเหมือนอาบน้ำอาบน้ำก็คืออาบน้ำ เหมือนเราจะเดินเดินก็คือเดินไม่มีลำดับขั้นตอนทำไปตามเหตุตามปัจจัยที่เราจะสร้างเหตุขึ้นมา ด้วยอาการของการมีสติ
ค่ะ
เช่นเรากำลังเดินก็มีสติในการจดจ่อกับการเดินเราจะนั่งสมาธิก็มีสติจดจ่ออยู่กับการรู้กับปัจจุบันขณะสมมุติเรานั่งเฉยๆเราก็รู้ลมหายใจในการเข้าออกหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
ค่ะ
เอาสติรู้ตรงนี้เลยไม่ต้องไปนั่งแบบตั้งท่าว่าต้องสวดมนต์ก่อนต้องภาวนาต้องรู้อะไรต้องไปสวดมนต์อะไรไม่จำเป็น เพราะการนั่งสมาธิคือการฝึกสติ เริ่มเลยลุยเลยไม่ต้องไปเสียเวลากับอะไร
ค่ะก็คือขั้นตอนก็คือถ้ากรณีที่หนูทำอ่ะหนูก็ตั้งนะโมสามจบแล้วหนูก็บอกว่าหนูขอตั้งจิตนั่งสมาธิแล้วหนูก็ภาวนาพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม
แล้วในเวลาที่ขณะนั่งใช่ไหมคะหนูก็หลับตาใช่ไหมคะแล้วก็ภาวนาพุทโธพุทโธแล้วมันก็จะลื่นไหลไปจนกระทั่งธูปหมดดอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วมันก็จะนั่งได้อีกแต่คือตอนก่อนเนี้ยหนูจะนั่งทุกวันเลยใช่ไหมคะแต่ณปัจจุบัน
อืม
เนี้ยหนู มีโรคประจำตัวหลายอย่างมันก็เลยทำให้ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยคือระยะเวลาการนั่งเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมคะอาจารย์มันอยู่ที่ใจเราใช่ไหมคะอาจารย์
ระยะเวลาก็มีส่วนไม่ใช่ว่าอยู่ที่ใจอย่างเดียวสมมุติวันหนึ่งเราแบบ
ค่ะ
นั่งสมาธิวันละแค่5 นาทีมันก็ไม่ไปไหนอ่ะ มันน้อยเกินไปไงเหมือนเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยออกกำลังกายวันละ5
ค่ะ
นาทีพอละเราคิดว่ามันจะลดความอ้วนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องอย่างน้อยการลดความอ้วนการออกกำลังกายด้วยการลดจะลดความอ้วนก็ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า30หรือ40 นาที การภาวนาก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
และการออกกำลังกายคือการเผาผลาญไขมัน ถูกต้องไหมแต่การภาวนาคือการเผาผลาญกิเลส
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
หน้าที่เราเนี่ยถ้าเราอยากจะเผาผลาญกิเลสไม่ต่างจากการเผาผลาญไขมันคืออะไรต้องมีความเพียรมีความเหนื่อยมีความอดทนอดกลั้น ที่จะสู้กับกิเลสนั้น เพราะฉะนั้นหลักการในการที่เราจะทำความเพียรเผากิเลส ให้เราเนี่ยสามารถละทิ้งอัตตาตัวตนได้เราก็ต้องฝึกอย่างน้อยก็30 นาที อาจารย์แล้วมันก็ต้องขยับขยับขึ้นเรื่อยๆแต่มันไม่จำเป็นต้องไปนั่งอย่างเดียวไงเดินจงกรมก็ได้
ใช่ค่ะ
เออเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิก็ได้นั่งสมาธิ15
อ๋อค่ะ
นาทีลุกไปเดินจงกรมอีก15 นาทีก็ได้ ด้วยการภาวนาแบบเดียวกันก็นั่งสมาธิหายใจเข้าผู้รู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอีกครึ่งชั่วโมงอีก15
ค่ะ
นาทีก็ไปเดินจงกรมขวาก้าวขาขวาก้าวรู้ พุทขาซ้ายก้าวโธ ก็พุทโธพุทโธไปเหมือนเดิมอาการเดิมคือสติจดจ่อกับขาในขณะที่เดินสติจดจ่อกับลมในขณะที่นั่งอย่างเงี้ย
แล้วกรณีถ้าหนูนั่งสมาธิเสร็จใช่ไหมคะอาจารย์หนูต้องแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลด้วยไหมคะ
ก็แล้วแต่เราเลยทำได้ก็ยิ่งดี
ที่หนูปฏิบัติอยู่เนี่ยหนูก็นั่งสมาธิคือเวลาหนูนั่งเนี่ยมันก็จะลื่นไหล ไปอะค่ะถ้าหนูไม่ปวดหลังนะคะแต่ถ้าหนูปวดหลังหนูก็ต้องหยุดอะค่ะแล้วหนูก็จะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็อุทิศอะค่ะ อาจารย์คะแล้วขอถามอีกเรื่องหนึ่งในกรณีชีวิตประจำวันในหน้าที่การงานของหนูเนี่ยค่ะเมื่อเดือนตุลาเนี่ยหนูคืองานเข้าเยอะมาก หนู ยึด คำสอนของอาจารย์ที่ว่า ใครเขาจะพูดอะไรช่างเขา ใคร เขาจะคิดร้ายกับเราช่างเขา เราไม่สามารถทำให้คนร้อยคนพอใจเราได้ เราก็ไม่สามารถทำให้คนร้อยคนรักเราได้ อย่างนี้หนูคิดถูกไหมคะอาจารย์มันไม่ได้กลายว่าหนูเป็นคนแพ้ใช่ไหมคะอาจารย์
ทำไมต้องไปยึดว่าแพ้ทำไมต้องไปยึดว่าชนะล่ะ ถ้ายึดว่าแพ้ถ้ายึดว่าชนะมันก็มีแต่ทุกข์แต่ถ้าเราไม่มีแพ้ไม่มีชนะไม่มีใครมาตัดสินไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ เราอยู่ตรงเกณฑ์ตรงกลางคือเกณฑ์ของอุเบกขา ไม่มีแพ้เราไม่รู้จักคำว่าแพ้คืออะไรเราไม่เอาบทบัญญัติของคำว่าแพ้มาใส่ในชีวิต เราไม่เอาบทบัญญัติของคำว่าชนะมาใส่ในชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่มีคนแพ้ไม่มีคนชนะเราไม่เถียงกับมันเราก็ไม่แพ้เราเถียงกับมันเราก็ไม่ชนะ
ค่ะ
เราก็ไม่แพ้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไม่มีบทบัญญัติตัวนี้ย่อมไม่มีใครแพ้ย่อมไม่มีใครชนะ
ค่ะ
เมื่อไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเราจะทะเลาะไม่ทะเลาะสุดท้ายเราก็วางใจเป็นกลางอยู่กับปัจจุบันขณะเราก็ไม่ทุกข์ร้อนใจ คิดอย่างนั้นถูกต้องแล้ว
ค่ะคือณตอนเนี้ยนะคะอาจารย์ไม่ว่าใครจะพูดดีพูดร้ายพูดยังไงคือหนูรู้หมดนะคะอาจารย์แต่หนูปล่อยวางเลือกโดยที่ไม่พูดไม่โต้ตอบแล้วก็จะพูดเฉพาะหน้าที่ที่เราต้องทำให้ถูกต้องแค่นั้นนะคะอันนี้หนูปฏิบัติ ได้ใช่แบบเหมือนปฏิบัติได้โอเคแล้วใช่ไหมคะอาจารย์มันก็ทำให้หนูรู้สึกไม่เครียดไม่กังวลไม่ร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม อืม นั่นแหละผลของการปฏิบัติวิธีการเช็คง่ายๆไม่ต้องไปหาผู้รู้ไม่ต้องไปหาผู้วิเศษที่ไหนพิจารณาตัวเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ปฏิบัติธรรมจะสามารถพิจารณาตนเองได้ว่านี่แหละ เป็นผลบทสำเร็จสำคัญที่สุดที่ทำให้เราสามารถประเมินตนเองได้ว่าการปฏิบัติภาวนาของเราเจริญไหมคือ เรากลับมาดูใจตัวเองว่าเรามีความสุขขึ้นหรือเปล่า อะไรที่มีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปโทสะเราน้อยลงเราโกรธคนน้อยลงเรากลับมาดูตัวเองแล้วเรามีความสุขมากขึ้นเราวางได้ง่ายขึ้นเราวางได้เร็วขึ้นเราคิดเรื่องคนอื่นน้อยลงเรามีความสุขกับปัจจุบันมากขึ้นเนี่ยพวกนี้เป็นตัววัดได้หมดเลยว่าเราภาวนาได้ดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่ถูกต้องแล้วก็ทำปฏิบัติต่อไป
อาจารย์หนูถ้าอย่างนั้นหนูวันนี้หนูขอรบกวนเวลาอาจารย์เท่านี้นะคะแล้วถ้ามีโอกาสหนูอยากจะไป
สาธุ
บ้านอาจารย์ค่ะไว้ถ้ายังไง
อนุโมทนา
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะอาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
จ้าสาธุจ้า ขอบคุณมากเลย
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้อาจารย์กลับมาเปิดบ้านเหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าหลังจากรีโนเวทบ้านยังไม่จบ 100% แต่บนบ้านใช้งานได้แล้ว แล้วก็หน้าบ้านทำหลังคาหลังอันใหญ่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้คนสามารถมาฝึกปฏิบัติธรรมมาฝึกเรียนรู้ธรรมแล้วก็สนทนาธรรมกับอาจารย์ที่บ้าน อาจารย์จะจัดปฏิบัติสถานจะจัดสนทนาธรรมทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นทุกๆสัปดาห์ เสาร์และอาทิตย์ที่พิมพ์ใน Google Map ว่าบ้านคนตื่นธรรม ฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเขามีโรงทานเลี้ยงส่วนหนึ่งจะมีคนเอาอาหารมาเลี้ยงส่วนหนึ่งจะเป็นเงินอาจารย์ตั้งโรงทานในการเลี้ยงอย่างเงี้ยใครว่างก็มาได้ไม่ต้องเสียตังค์อะไร ไม่มีการรับบริจาคไม่มีการเรี่ยไรบริจาคไม่มีการรับเงินบริจาคในทุกกรณีเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเดินทางมาฟังธรรมกับอาจารย์ได้ที่บ้านคนตื่นธรรม บ้านคนตื่นธรรมพิมพ์ใน Google แบบได้เลยกรุงเทพหนองจอก 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น